ตาค่ะ วันนี้มาแฟรนไชส์ในรูปแบบภูริตาโปรดักต์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้ว
พบกันอีกแล้ว
ค่ะ
วันนี้เราตั้งใจมาเพื่อ เปิดรับตัวแทนในรูปแบบของภูริตาโปรดักต์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
วันนี้เดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะ
มอบให้ลองเป็นตัวอย่างทดลองนะคะตัวนี้ก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
นี่น่าใช้มากเลย เป็นโฟมล้างหน้า facial foam
ตัวนี้เป็นโฟมใช่ค่ะ
แล้วก็มีสครับไปในตัวด้วย
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโฟมล้างหน้านะคะ โฟมล้างหน้าตัวนี้จะ มีสารสกัดจากขมิ้นและก็มะขามนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วยปรับสภาพเซลล์ผิวบนใบหน้าลดจุดด่างดำบนใบหน้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้หน้าดูขาวสว่างสดใสได้
ค่ะ
ใช้โฟมตัวนี้เป็นประจำจะดีขึ้นทันที
ซึ่งเป็น the best seller เลยขายดีอันดับที่ 1 เลยด้วย
ใช่ค่ะ
และยังช่วยลดความมันบนใบหน้าด้วยนะคะสำหรับคุณสมบัติของขมิ้น
ค่ะ ค่ะ
ว้าว
ฝากไว้ให้ทดลองใช้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ว่าดีเป็นยังไงจะได้คอมเมนต์
ขอบคุณมากค่ะ มาดูกันครั้งหน้านะ
ยินดีเลยค่ะ
มาดูผลลัพธ์ในครั้งหน้านะคะ ว่าหลังจากที่ใช้แล้วจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องมาติดตามทุกคนช่วยเป็น พยานด้วยนะเราจะมาดูผลลัพธ์จากการใช้จริงเดี๋ยวหนูจะใช้จริง ๆ เลย
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ โอเค
มาว่าในเรื่องของภูริตาโปรดักต์ค่ะ จริง ๆ แล้วเมื่อสักครู่นี้ไซได้บอกทุกท่านไปแล้วนะคะ ว่าภูริตาเนี่ยก็เป็นในรูปแบบของแฟรนไชส์เกี่ยวกับสถาบัน
ค่ะ
การเปิดสอนการนวดแผนไทย
ใช่ค่ะ
เนาะวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับแฟรนไชส์ทางด้านไหนดีคะจะเป็นสินค้าหรือว่าจะเป็นการให้บริการการนวดดีคะ
ค่ะวัน นี้นะคะเนี่ยทางคุณคำนะคะจะแนะนำโรงเรียนนวดแผนไทยภูริตา
ได้เลยค่ะ
นะคะ เดี๋ยวคุณคำนะคะเชิญแนะนำโรงเรียนนวดแผนไทยภูริตาได้เลยค่ะมีหลักสูตรอะไรบ้างค่ะ
ตอนนี้ภูริตาของเรานะคะก็จะเป็น เปิดเป็นโรงเรียนนวดนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถไปเรียนได้นะคะ ก็จะมีหลักสูตรนะคะ ก็จะมีหลักสูตรนวดแผนไทยนะคะ150 ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
หลักสูตรนวดน้ำมัน150ชั่วโมง แล้วก็หลักสูตรนวดฝ่าเท้า60ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เรียนครบหลักสูตรนะคะ แล้วก็เราก็จะมีใบประกาศนียบัตรให้
ค่ะ
แล้วก็สามารถไปขึ้นทะเบียนได้แบบถูกต้องนะคะ
ค่ะ
รับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะสำหรับภูริตามมาในรูปแบบของแพ็กเกจค่ะ การสอนแพ็กเกจการสอนการนวดเนาะ
ค่ะ
วันนี้นะคะท่านใดที่อาจจะมี location อยู่แล้วมีสถานที่อยู่แล้วนะคะแล้วก็อยากจะเปลี่ยนหน้าบ้านหรือว่าเปลี่ยนในร้านในบ้านของคุณให้เป็นสถาบันนวดนะคะเขาเปิดสอน
ใช่ค่ะ
สามารถมาเรียนคอร์สของเขาได้นะคะ ซึ่งจะเป็นการนวดแบบครบวงจรเลยที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะค่ะเรามีโรงเรียนนวดแผนไทยนะคะสอนการนวดแล้วก็สอนการเปิดร้านนวด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะสามารถผู้ประกอบการที่สนใจที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเอง
ค่ะ
นะคะแนะนำให้มาติดต่อโรงเรียนนวดแผนไทยภูริตาเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆ
ค่ะ
มานำเสนอในงานครั้งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ก็เอาล่ะ มีทั้งนะเดี๋ยวจะขอแยกเป็น3ประเภทเลยนะคะ ประเภทที่1เลยภูริตามาในรูปแบบของที่เราถือกันอยู่นี้นะคะ กับ product ที่เราเปิดรับตัวแทนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
2เลยค่ะ เปิดโรงเรียนสอนนวด คุณจะส่งหมอนวดไปเรียนโรงเรียนคอร์สสอนคอร์สต่างๆก็ได้3ค่ะ เป็นในรูปแบบของแพ็กเกจร้านนวดเลย
ใช่ค่ะ
แพ็กเกจร้านนวดเลย อยากจะเปิดร้านนวดไม่ได้แค่สอนอย่างเดียว บางท่านเนี่ยสอนเสร็จแล้วไม่รู้ว่าจะไปทำยังไงต่อ
ใช่ค่ะ
ได้วิชาชีพกลับไป แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มในเรื่องของการบริหารอย่างไร
ค่ะ
แบบที่3ก็คือในรูปแบบของการเปิดแฟรนไชส์
ค่ะ
เปิดร้านได้เลย
ค่ะ
แพ็กเกจนี้คือคุณจะได้เรียนรู้นอกเหนือจากสูตรของการเรียนนวดแล้ว คุณยังจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการบริหาร
ค่ะ
การจัดการร้าน
ค่ะ
การดูแลพนักงาน
ค่ะ
ระบบต่างๆ การคิดเงิน การคำนวณเวลาเข้าออกพนักงานทั้งหมดสอนหมดเลยใช่ค่ะ
ครบวงจร
ค่ะ
ค่ะ ครบวงจรนะคะ แล้วก็มีราคาพิเศษนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจเป็นเจ้าของกิจการนะคะ
ค่ะ
ขอนำเสนอเลยดีไหมคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอนำเสนอนะคะจากราคา 500,000 บาท ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ที่ในราคา
ค่ะ
250,000 บาทเท่านั้น
ค่ะ
250,000 บาทได้อะไรบ้าง
ค่ะ
นะคะ ได้อุปกรณ์การนวดนะคะ
ค่ะ
ได้เตียงนวดแผนไทย
ค่ะ
เก้าอี้นวดฝ่าเท้าอุปกรณ์นวดประมาณ
ค่ะ
50,000 กว่าบาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลักสูตรนวดแผนไทยเรามีครูอาจารย์ที่สอนให้ทั้งหมด3ท่าน
ค่ะ
ผู้ที่สนใจนี่คือสามารถส่งคนมาเรียนได้3ท่าน
ส่งหมอนวดไปเรียนได้ทั้งหมด 3 ท่านและสำหรับในราคาแพ็กเกจที่ลดราคาเหลือ 250,000
3ท่านเลยนะคะ 50,000 ค่ะ
โต๊ะหรือว่าเตียงอุปกรณ์ที่เราให้ไปสามารถรองรับลูกค้าได้กี่ท่านคะ
รองรับได้10ท่านค่ะ
ให้ถึง 10 เตียงเลย
10 ก็คือว่าจะมีเตียงนวดน้ำมันอันนี้นวดน้ำมัน1นวดแผนไทย4นะคะแล้วก็มีนวดฝ่าเท้านะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็มีบริการคอบ่าไหล่ด้วยอีกส่วนหนึ่ง
โอ้ยคุ้มมาก
ใช่ค่ะ
แค่อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ในการนวดนะคะ
คุ้มค่ะ
250,000 ได้ทั้งหมดนะคะ สามารถเปิดรองรับลูกค้าได้เลย 10 ท่านเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เราคำนวณนะคะสำหรับการเปิดร้านเนาะเพราะสิ่งที่เราจะรู้คือ
ใช่ค่ะ
benefit ที่ได้รับกลับมาลงทุน 250,000 หนึ่งเลยคุณได้หลักสูตรในการนวดอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ถ้าคุณลองนึกภาพตามนะคะ ว่าถ้าเราส่งหมอนวดไปเรียนเนี่ย ต่อคนต่อหลักสูตร
ค่ะ
ราคาก็
ประมาณ 30,000 บาท
30,000 กว่าบาทแล้ว
ต่อ 1คนแล้วนะคะ
ต่อ1 คน และนี่ได้ถึง 3คน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ตีซะ3คนหลักสูตร 90,000 แสนหนึ่งแล้ว
90,000 แล้วค่ะ 90,000 ถูกต้อง
เตียง4 แล้วก็ยังมีเตียงน้ำมันอีกแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการนวดเท้า
ครบ ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่รองเท้าคอบ่าไหล่อีก
ค่ะครบค่ะ
แค่เฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์อีก
ใช่ค่ะ
แล้วยังไหนจะมีผลิตภัณฑ์ product ของภูริตาให้อีก
Product ใช่
คุ้มมากนะคะ
คุ้มค่ะ ช่วงนี้จริงๆ คุ้มมากสำหรับผู้ที่สนใจมากๆค่ะ
คุ้มมาก ค่ะ นะคะวันนี้เขามีแพ็กเกจนะคะทั้ง3แพ็กเกจเลยเนาะอย่างที่ไซบอกไปค่ะในรูปแบบของแพ็กเกจแรกนะคะเป็นภูริตา Product อันนี้สอบถามได้เพราะว่าเราก็เปิดรับตัวแทนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ในรูปแบบแฟรนไชส์คุณนำสินค้าตัวนี้ไปวางจัดจำหน่ายก็ได้
ค่ะ
2เลยค่ะรูปแบบของการเปิดคอร์สการสอนนวด
ใช่ค่ะ
ส่งหมอนวดไปส่งคนไปสำหรับใครที่มีร้านนวดอยู่แล้วนะคะแล้วก็อยากจะมีหมอเพิ่มก็ส่งไปเรียนได้เพราะเขาก็ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผลผลิตจากภูริตาออกไปนะคะเป็นหมอนวดที่มีคุณภาพแน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วก็รูปแบบที่3เลยค่ะก็รูปแบบของร้านนั่นเองเปิดแฟรนไชส์มีหน้าร้านเปิดร้านนวดแผนโบราณภูริตาได้เลยใช้ชื่อนี้ได้เลย
ค่ะ ใช้ชื่อนี้ตลอดระยะเวลาคู่สัญญา 3 ปีเลยนะคะ
ค่ะโอเคน่าสนใจแบบนี้บูธอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะบูธอยู่ที่บูธ33 นะคะซึ่งบูธ33
ค่ะ
มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับในงานนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ประกอบการที่เดินทางมาออกบูธนะคะ หรือว่าคุณทรายเมื่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถแวะไปนวดได้
เมื่อยค่ะโอ้พูดปุ๊บเมื่อยเลยค่ะนั่งไม่ไหวแล้วตอนนี้
แวะไปนวดได้นะคะ ผู้ประกอบการที่สนใจหรือ้
นวดได้ด้วยโอ ย
ลูกค้าที่มาเดินช้อปปิ้งนะคะสามารถแวะไปลองดูซิว่านวดดีไหมเป็นยังไง
ค่ะ ต้องลองแล้วค่ะ
นะคะ ในราคา 99 บาท
เอาไปแน่นอน
มานะนะคะ
ไปแน่นอนเดี๋ยวไปเลยค่ะเดี๋ยวไปเลย
ยินดีเลยนะคะค่ะขอเชิญในราคาพิเศษนะคะ 99 บาทนะคะสำหรับคุณทรายก็ลองไปนวดดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับคุณชายก็กลายเป็น299 บาทอะไรคะเนี่ย
ยินดีเลยนะคะคุณทราย
นวดนานๆแล้วขอบคุณมากนะคะใครสนใจ
ค่ะ ยังไงฝากสินค้าด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะบูธหมายเลขเท่าไหร่นะคะอีกครั้งหนึ่ง
33 บาท33นะคะ
33ค่ะวันนี้ใครสนใจนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะมีการให้บริการนวดด้วยอยากจะรู้ว่าหมอนวดของภูริตาเขานวดและผ่อนคลายมากน้อยเพียงใดเพื่อเป็นการตัดสินใจของคุณได้ง่ายขึ้นนะคะในการที่จะส่งหมอไปเรียนหลักสูตรของที่นี่เขานวดดีเพียงใดถ้าใครสนใจเชิญได้เลยค่ะที่บูธหมายเลข33ค่ะกับรูปแบบแฟรนไชส์ของภูริตาค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวรอดูผลลัพธ์กันนะคะครั้งหน้าไซจะนำตัว Facial Foam ตัว